บริการฟุตบอลคู่เด่นฟินแลนด์พรีเมียร์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างนะครับมาเรียฮามนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ HIFK เฮลซิงกินะครับ โดยคู่นี้ครับจะลงเตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับสถิติสามารถที่เคยพบกันนะครับ HIFK เฮลซิงกิชนะหนึ่งนัดนะครับและเสมอไปสองนัดครับและล่าสุดนะครับมาเรียฮามนะเปิดบ้านเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านนะครับมาเรียฮามนะครับสถิติเกมหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะกับ วี พี เอส วาซ่ามาหนึ่งประตูต่อสามครับวันนี้เตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูใช้งานทางด้านของเอลโมเฮนริกสันครับด้านหลังใช้งานทางด้านของจิมิลาติครับมาโกซูมูซาโลครับยอนกิสตอฟครับจิรินิสซิเนนครับแผงมิดฟิลด์นะครับโรบินชิตครับโมฮัมเหม็ดอาบูบาการีครับยังกะบาริโซครับสามประสานด้านหน้าครับใช้งานทางด้านของโจคิมลาโตเนนครับจอห์นโอเวอรี่ครับฮีโร่เทมิเนนนั่นเองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ HIFK เฮลซิงกินะครับสถิติห้าเกมหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับนัดล่าสุดนะเปิดบ้านพ่ายกับฮาก้าไปสองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้นะครับเตรียมวางหมากมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูใช้งานทางด้านของเบโต้ครับด้านหลังใช้งานทางด้านของบิลฟิดกาโนครับจานนี่แบล็กแมนครับมาคาริโอฮิงครับแผงมิดฟิลด์นะครับสการีมัตติล่าครับเซอร์เกย์เอเรเมนโกครับแม็กซิมันไตนิโอครับดานกิงแกนเบกครับโอเบตมาโลโลครับส่วนคู่หน้านะครับใช้งานทางด้านของเอโรมาร์คคาเนนครับยูซิฟอาลีนั่นเองนะครับสำหรับการเจอกันของสองทีมนี้ครับเจ้าถิ่นมาเรฮามนะครับในเกมลีกช่วงหลังนะครับกลับมาทำผลงานได้ดีนะครับไม่แพ้ใครมาสามเกมติดนะครับอัดทีมหัวตารางอย่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิมาได้อีกด้วยนะครับบอกบอกว่านัดนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับ HIFK เฮลซิงกินะครับบ๊วยของตารางนะครับเพิ่งจะเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวตลอด สิบสาม นัดแรกของซีซั่นนี้ครับผลงานห่วยแตกแบบสุดๆนะครับแถมสถิติการทำเงินนะครับถ้านัดหลังสุดนะครับย่ำแย่หนักนะครับทำให้นักลงทุนนับร้องไห้กันระนาวครับเรทราคานะเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อนะครับครึ่งควบลูกนะครับแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะว่ามาเรฮามนะครับกำลังทำผลงานได้ดีนะครับเกมนี้น่าจะไล่บี้ชนะทีมเยือนได้อย่างสบายๆครับผมก็เลยคาดว่าสกอร์คู่นี้ครับน่าจบที่มาเรฮามชนะไปสองประตูต่อศูนย์ประมาณนี้แล้วกันครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ